สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา UNBOX โน้ตบุ๊กนะคะ สามสิบสี่ เครื่อง เป็นยังไงมีเครื่องแบบไหนบ้างก็ไปดูกันเลยนะคะ
ท่านสามารถซื้อเครื่องเหล่านี้ได้ที่ร้าน W Computer สวัสดีครับคุณผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญกำลังเช็คของแล้วก็ทำการลง Windows ลงโปรแกรมนะครับ
เองกับมือค่ะ
ที่
ซื้อเครื่องไม่ต้องกลัว
ทำ ใช่เลยครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ มาซื้อที่ร้าน W Com นะครับ ซื้อที่เพจ W Computer ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เครื่องใหม่ๆมีลงไว้เรื่อยๆนะ
ใช่แล้วครับ อันนี้เครื่องที่ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รอ รอทำความสะอาด รอลง Windows โปรแกรม test ว่าเครื่องดับไหม คีย์บงคีย์บอร์ดใช้งานได้ปกติไหม อะไรอย่างนี้
พูดใหม่เพราะเข็นรถมา <laughs> พูดใหม่เลย ราคาย่อมเยาไหมคะ
ก็แล้วแต่สเปคค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ ก็จะรีวิวบางตัวนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถรีวิวโน้ตบุ๊กสามสิบสี่ตัวได้ ใครจะมานั่งดูวะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Dell นะคะ เครื่องดูใหญ่แล้วก็อันนี้คือแบต เขาเรียกว่าเพิ่มเซลล์ใช่ไหมแม่
ใช่
จะมีนูนออกมาอย่างนี้ ต่อไปอันนี้ก็เป็น Dell เหมือนกัน ส่วนมาก Dell จะใช้ได้ทุกตัวใช่ไหม อันนี้ก็ดูไม่มีรอยเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น Acer เอ้ย Lenovo ก่อนละกัน
ต่อไปก็จะเป็นของ Lenovo อันนี้เป็น ThinkPad มันคืออะไรอะแม่ รุ่น มันคือรุ่น
ข้างในก็จะมีปุ่มแดงๆ นี่เป็นเมาส์ เดี๋ยวไปดูเอ่อ Acer กัน นั่นก็เครื่อง Acer นะครับ ก็ไม่มีรอยไม่มีตำหนิกัน เครื่องสวยเบาด้วยนะครับ เปลี่ยนมุมมาทำ UNBOX ที่เพิ่งส่งมาเมื่อกี้นะคะ จะรวมอยู่ในคลิปเดียวเลย มันก็จะเป็นคลิป UNBOX Notebook สามสิบสี่ ตัวบวกสี่ เดี๋ยวน่าจะมีบวกมาอีก แกะเลยละกันคุณผู้ชม เย้ เปิดออกแล้วนะคะ เครื่องแรกก็จะเป็น Acer สีน้ำเงินนะเรามาแกะกันดูดีกว่า ทำไมในคลิปมันดูม่วงม่วง มันม่วงนี่นะ ไม่ใช่น้ำเงิน เวลามาสะท้อนมันจะเป็นสีน้ำเงิน เรามาดูข้างใน ข้างในมีแต่ฝุ่น แต่ว่ามีกล้อง เครื่องต่อไป เป็น เอช พี รุ่น ProBook มันมีรอยตามสภาพใช้งานนิดหน่อย มัน Core Duo เหรอ
คอทูดูโอ
Core ทู Duo ทำไมสองมันเลือนลางจังเลย
เออ
Core i กับ Core ทูไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
โอ้นี่เป็นความรู้นะคะ อุ๊ย เครื่องที่สามแกะเลยความรอ
ไฟหก
อันนี้เป็นโตชิบ้าสภาพไม่ค่อยน่าดู มีแบบว่า รอยละลายด้วย โอ้ my god ข้างในไม่ควรให้ดูอย่างยิ่ง ใครที่เป็นภูมิแพ้ควรหลีกเลี่ยง เครื่องสุดท้ายของกล่องนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกกล่องหนึ่ง เอช พี มีลวดลายไม่รู้เห็นหรือเปล่า เปิดกันเลยทอเป็น Core ไอ ห้า หนูพูดถูก แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Core ไอ ห้า กล่องที่สองที่เพิ่งส่งมานะคะ จากเคอรี่ โอเค เปิดออกมาเลย please โอเค <laughs> ปิดหน้าไปเลย ไอ้ทำไมมันมีเครื่องเดียวอ่ะแม่
เอาเขาซื้อมาเครื่องเดียวจะให้เขาส่งมาสองเครื่องหรือไงเขาแกะดูแล้วตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหเอาละอันนี้คือ Gen เจ็ดนะคะทุกคน Gen สีขาว Lenovo เปิดดูข้างในกันดีกว่าค่ะ มีแค่เครื่องเดียวจบแล้ว unbox กล่องที่สอง ก็จบกันไปแล้วกับการ unbox โน้ตบุ๊ก สามสิบสี่ บวก สี่ เครื่อง ใครที่อยากซื้อนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเพจ W Computer ไว้นะคะ ลงแล้วแต่สะดวก มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็ต้องโอนมัดจำก่อนนะคะ เป็นการจองสินค้าไม่ให้สินค้าหลุด แต่ว่าถ้าใครที่โอนเลยนะคะ แล้วก็จะมีของแถมให้มากมายนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าโน้ตบุ๊ก เมาส์ อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมติดตามเพจ W Computer ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง MALAO ไว้ด้วย <laughs>
คือสีเรือนช่องแล้วก็